แต่คุณคุ้นกันหมดเลยนะ แต่คุณคุ้นกันหมดเลยไหมมาเร็ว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 มาฝั่งนี้มา มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ชิไปเลยมาจุ๊บกันชิมาจุ๊บกันชิแฮกเก แฮกแฮกแฮกโอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ่นมากเลยคนเนี้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไหนดูสิ ไหนดูสิโอ้โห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 แฮกมือแฮกมือแฮกมือ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมนะครับอาร์นะครับที่บ้าน Heropom ของเรานะครับวันนี้เป็นคลิปพิเศษมากๆนะครับเราพาทุกท่านมาอยู่ที่ฟาร์ม มาชมสาวๆกันบ้างนะครับหลายคนอาจจะเห็นคลิปคุณพ่อสุดหล่อของเราไปแล้วนะครับวันนี้มาชมสาวๆในช่วงเวลาวิ่งเล่นกันแบบนี้บ้างนะครับว่าจะสนุกสนานครื้นเครงกันขนาดไหนนะครับสำหรับ ตัวแสบของเรานะครับเด็กๆนี่คือคุณแม่ของเรานั่นเองนะครับเป็นแม่พันธุ์ที่ฟาร์มของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่มีหนุ่มๆใดๆมาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะครับแล้วก็อ่าจะมีในรุ่นนี้นะครับก็จะมีคุณแม่ทั้งที่อยู่ในช่วงวัยผลัดขนหลังเลี้ยงลูกเสร็จนะครับแล้วก็เป็นสาวๆนะครับวัยแบบนี้นี่ผลัดขน แบบนี้คือช่วงอายุที่แบบว่าเอ่อ กำลังจะเข้าสู่ประจำเดือนรอบแรกนะครับอายุประมาณ หกเจ็ด เดือน แปด เดือนช่วงนี้นะครับก็จะผลัดขนขี้เหร่แบบนี้นะครับทีนี้ ในช่วงที่ขนก็จะเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับปอมน้องปอมเพศเมียเนี่ยยิ่งโตนะครับเอ่อ ก็เอ่อใช้เวลาในในในช่วงที่จะสวยเนี่ยก็จะช้ากว่าตัวผู้นิดนึงนะครับช่วงที่เป็นเมนก็จะมีการผลัดขนนะครับผมแต่ว่าช่วงที่เอ่อมีลูกเนี่ยขนก็จะหนาเยอะเป็นพิเศษแล้วหลังจากนั้นพอเลี้ยงลูกเสร็จเนี่ยอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนหมายถึงว่าหลังจากเลี้ยงลูกเสร็จลูกได้อายุ สามถึงสี่ เดือนลูกผลัดขนแม่ก็จะผลัดขนตามนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเลี้ยงตัวเมียเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยตลอดเวลายกเว้นเราไปทำหมันนั่นเองนะครับผมอ่าแต่ก็ยังมีความฟูฟ่องน่ารักให้เราได้กอดได้ชมกันอยู่นะครับแต่ถ้าใครเลี้ยงแล้วนะครับไม่อยากให้แบบว่ามีช่วงขี้เหร่ก็จริงๆผมแนะนำว่าอาจจะทำหมันไปเลยก็ได้สำหรับน้องผู้หญิงนะครับแต่ข้อดีของตัวเมียสังเกตไหมครับว่าเขาก็จะไม่ได้ยกขาฉี่เหมือนเหมือนน้องผู้ชายนะครับแล้วก็ยิ่งอยู่ด้วยกันเยอะๆก็จะ สบายหน่อยนะครับเราอาจจะวางผ้าไว้สักตำแหน่งหนึ่งให้เขานะครับเฮ้ยว่าไงว่าไง อ่าอย่างที่ผมจับอยู่นะครับก็จะเป็นสีแปลกทั้งสองคนเลยนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่า black and tan นะครับผมเป็นสี black and tan นะครับส่วนคนนี้เป็นสีเมอร์นะครับหลายคนก็มีความชื่นชอบนะครับในสีของเมอร์แบบนี้นะครับแล้วเป็นเมอร์ที่สวยด้วยนะมีคิ้วสองข้างเลยนะครับผมอ่าเป็นสีเมอร์อ่ะคนนี้เราเป็นสีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสีตุนตุนสีตุนตุนคนนี้นะครับจริงๆก็จะออกเป็นสี บางคนก็จะใช้ศัพท์คำว่า blue นะครับผมกับสีที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ สีออกเทาๆอ่าจะเป็นแต่ว่าจะมีคิ้วด้วยคือหลายสีผสมกันมากคนเนี้ย จะเป็น tricolor ก็ไม่ใช่นะครับ จะเป็น merle ก็ไม่ใช่ black tan ก็ไม่ใช่นะครับอ่ะแล้วอ้วนนี้ล่ะอ้วนนี้เป็นสีอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้วนนี้เป็นสีอะไรคะอ้วนนี้คือสีส้มค่ะอ้วนนี้คือสีส้มค่ะอ่าฮะอันนี้ก็เป็นสีส้มครีมครีมนะครับ แบบนี้นะครับ สีส้มอ่อนออกครีมเฮ้ยเธอไอ้จิ๋วมานี่แล้ว สวยมาจะเล่นอะไรคะเอ้ยเอ้ยอย่าทะเลาะกัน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 นี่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  อ่าข้างหลังนะครับก็จะเป็นลานไว้ให้เขาวิ่งแบบได้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่นะครับสำหรับ น้องตัวเมียนะครับ ถ้าได้แบบว่าอ่าเล่นกันอย่างเต็มที่แบบนี้นะครับ จะทำให้แบบช่วงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเชิงกรานจะได้แข็งแรงด้วยนะครับ เวลาคลอดลูกเวลาแล้วขาได้ออกกำลังกายนะครับ กล้ามเนื้ออ่าพวกข้อสะบ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นแม่พันธุ์ของเราก็จะมีลานให้วิ่งเล่นแบบนี้นะครับ ก็จะวิ่งรอบๆ ตรงกลางก็จะมีสวนอากาศสดชื่น เด็กๆก็จะอารมณ์ดีเนี่ยอารมณ์ดีมากเลยอ่ะเรามาดูอย่างน้องคนนี้บ้างดีกว่าอยู่ในช่วงวัยผลัดขนเหมือนกันนะครับ สีขนขนแท้นะครับ จะกลายมาเป็นสีส้มๆนะครับ นี่เดี๋ยวก็กลายมาเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นสีแบบอ่อนๆอยู่นะครับ ก็คือเป็นขนชั้นในนะครับ แบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นช่วงลิงนะครับผมยังเป็นลิงน้อยอยู่นะครับอ่า ไหนไหนมานี่ดีกว่ามานี่ดีกว่าเราจะวิ่งเล่นโอ้โห ข้างนอกร้อนแล้วก็จะเล่นกันตรงนี้ใช่ไหม ร้อนตรงนี้มานี่มามานี่มา อ่ามาดูคนนี้บ้างดีกว่าอ่า อย่างคนนี้นะครับก็จะเรียกว่าสี choc tan นะครับ นี่ก็จะเป็นสี choc tan เนาะคำว่า choc tan คืออะไร เราก็จะเคยเห็น black tan แล้ว black tan ก็คือจะเป็นสีดำแต่ถ้าเป็นสี choc tan เนี่ยเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ สีเหมือนโกโก้นะครับ แล้วก็จะมีถุงเท้าอ่ามีคิ้วนะครับจมูกก็จะเป็นสีน้ำสีน้ำตาลแบบนี้ด้วยนะครับ นี่คือ choc tan แต่เนี้ยอยู่ในวัยที่ผลัดขนอยู่นะครับ ก็จะเตรียมเป็นคุณแม่นะครับในในในครั้งถัดไปนะครับแล้วก็การผสมเนี่ยผมแนะนำว่ารอประจำเดือนรอบที่สองนะครับ แต่ส่วนอย่างนี้นะครับ สีแบบนี้เราก็จะเรียกว่าสี choc นะครับ choc tan กับ choc ต่างกันที่มีคิ้วนะครับ กับมีถุงเท้าแบบนี้นะครับ pattern มันจะต่างกัน แต่สีช็อกโกแลตก็คือจะเป็น choc เลยนะครับ ส่วนขาวๆนี่คือขนชั้นในอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นสีขาวผสมสี choc นี้ไม่ใช่นะครับ ยังผัดขนไม่เสร็จนะครับ ยังมีขั้นตอนการผัดขนอีกเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินเล่นกับเด็ก ๆกันบ้างนะครับ เอ๊ะมาไหมร้อนเหรอ ร้อนเหรอ เกียร์ เกียร์เกียร์ ไหนจะวิ่งบ้าง หอมหอมหอม เดินตามใหญ่เลยเดินตามใหญ่เลยมาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ ร้อน ร้อนเหรอ ร้อนเหรอคะ ร้อนเหรอคะลูก อืม ร้อนเหรอคะลูกมา แหม ก้นเลอะไหมเราอ่ะก้นเลอะไหมเราอ่ะตัดขนให้หมดเลย ตัดขนก้นกันหมดเลยไหมตัดขนก้นกันหมดเลยไหม ตัดขนก้นกันหมดเลยไหมมาเร็ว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 มาฝั่งนี้มา เออเออ ไปเล่นแล้วน่ะไปเล่นอะไรแล้วน่ะ ไปเล่นอะไรแล้วน่ะ มานี่เลยมานี่เลยมานี่คิดสิมานี่มาจุกกันสิมาจุกกันสิแท็กกันแท็กแท็กมาแท็กมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห แหมดีด้ากันใหญ่เลยอ่ะดีด้ากันใหญ่เลย ดีด้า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  ดีด้ากันใหญ่เลย เอามาหน่อยเอามาหน่อยเอามาหน่อยโอ้ยโอ้ยกอด กอดอุ่นมากเลยคนเนี้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไหนดูสิ ดูสิโอ้โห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 แท็กมือแท็กมือแท็กมือ แท็กมืออ้วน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  อ้วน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  เอาละครับและก็นี่นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับของไม่ใช่ตัวอย่างสิพามาเที่ยวนะครับ ชม คุณแม่ของเรานะครับผมที่ฟาร์มของเราวันนี้นะครับสำหรับบรรยากาศการปล่อยวิ่งเล่นนะช่วงยามเช้าแบบนี้นะครับแล้วก็สาวๆทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้รวมกับสาวๆที่กำลังตั้งท้องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างคุณแม่ที่ตั้งท้องเราก็จะแยกไปอีกโซนหนึ่งที่ไม่ได้มาปล่อยให้วิ่งเยอะได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าวัยที่ตั้งท้องเนี่ยสำหรับน้องปอมเนี่ย จะตั้งครรภ์ก็อายุครรภ์สองเดือนนะครับก็คลอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะให้เขาแบบวิ่งไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะครับแต่เราจะเน้นการออกกำลังกายตั้งแต่ในช่วงวัยที่ไม่ได้ท้องสาวๆแบบนี้หรือว่าหลังคลอดเสร็จเพื่อให้ร่างกายเขาแข็งแรงเชิงกรานเขาแข็งแรงนะครับจะได้คลอดลูกง่ายๆด้วยนะครับแล้วก็ลูกจะได้แข็งแรงใช่ไหมคะจะได้แข็งแรงอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปสาวๆวันนี้ของเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปน่ารักน่ารักแม้กระทั่งคลิปที่เป็นสาระการสาระความรู้ของฟาร์ม heropom ของเรานะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเข้ามาชมเด็กๆที่ฟาร์มนะครับสามารถนัดเข้ามาได้ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเข้ามาได้เลยนะครับผมเราก็จะมีสถานที่ไว้รองรับให้ชมลูกๆเอ่อของคุณแม่ทั้งหลายนะครับของเรานะครับแต่อย่างแม่พันธุ์เนี่ยเราไม่ได้ขายนะครับก็จะเป็นคุณแม่ที่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะครับเอาไว้เพาะพันธุ์เนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีลูกๆน่ารักน่ารักออกมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับฝากด้วยนะคะ ใช่ไหมฝากด้วยนะคะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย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  โอ้โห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 ว่าไงว่าไงมาข้างหลังทำอะไรกันมานี่นะ